ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับหนุ่มน้อยเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผม วันนี้ มาลองตีปลากายบ้างครับ แต่ว่าตั้งใจมากก็มาตีสุปานล่ะได้ยังเก่านะครับ แต่ว่าปลากายมันขึ้นหลายนะครับน้ำมันลดลงหลายนะครับ อันนี้ทางหลังนี่เป็น สะพานบ้านน้อมนะครับบ้านน้อมฟ้าเหลื่อมนะครับ นะครับ แต่ถ้าเราชมไปพร้อมหนุ่มน้อยนะครับว่าหนุ่มน้อยที่มีปลาให้เบิ่งบ่ครับวันนี้มาไปกันเลยครับ
เป็นว่าคือหมองตีประกายว่าลงใหญ่มาอยู่เลยเว้ย
แม่น
มันลงแล้วมันตีบ่แม่นง่ายแล้วมันเสียลง
ปลามันว่าจอบกินขี้นกบ่วะ
นี่คือกินอยู่ไหวเลย
แม่นบ่
เคยคิดไว้กัน
มึงคิดว่าบ่
ไปนี่เจ้าไปถ่ายนี่เจ้าเดี๋ยวก็เดี๋ยวปลาใหม่ไปเอาไปอ่างไปยิงมัน เอาไปอ่าง ครับ เดี๋ยวก็ยื่น เนี่ยที่มีประการปลาแล้วไปอ่าง ไปใส่ได้ไปไปกินก่อนสายดิเข้าไปดึงกันต่อยุคมา อากาศ
อืม
นั่นก็ได้อะไรกันเลย
บ่
แต่ตัวไม่วันนี้ขั้นที่คุณไปเล่นนะ ครับเราเอาขึ้นในร้อยเลยไง เกียรติเรื่องมาไปนั่งเล่นอยู่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โดนครับโดนครับโดนแล้ว
ปลาบ่
เออ
เบาๆนี้
ปลายังวะ
เบาๆนี้
ปลายังวะ ปลายังวะ
เปิดเบรกนี้
เปิดดูเบรกอยู่ปลาอะไรครับ อุ้ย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 
ว่านไหว
ปลาวานนะครับ โดนแล้วครับโดนแล้วอุ้ยปลาขบ เฮ้ย
เป็นยีนักล่าของเที่ยว
นี่นะครับ เกี่ยวหลังอีกแล้วนะครับ มันเป็นปลาอย่างวะเนี่ยปลาขบหน่อยบ่
ผมหน่อย
นี่นะครับนี่ กระดีนักล่ากระสูบนะครับนี่ โอ้เลี่ยมมงมงเลยสวยงาม ปลากายนะครับ ปลากายหางจุดนะครับไก่นี่ก็สิประมาณ ซี่อ่ะผมว่ามีซี่อ่ะตัวเนี้ย กับปลาคบหน่อยตัวนึงนะครับ หมดละครับลักษณะไม้เลาะไปทุกที่ตัวเดียนครับผม มองในเขาว่าดีเขาว่าเด็ดไปหมดครับมือเนี่ย นี่ก็จะพากันกลับไปเฮ็ดแนวกินแล้วครับ ถอดเกล็ดนี่แห้งยากครับผม คั่วยากขนาดครับส่วนที่ได้เนื้อนะครับอุ้ย นี่นะครับเนื้อล้วนนะครับ โอ้โห นี่นะครับรางวัลพอคั่วนะครับ ก็ที่ต้มหัวนะครับต้มหัวกับพวกหนังปุ่นทองมันนะครับกับหนังมันนะครับ ไข่อยู่ตัวนี้ไข่ครับ อันนี้เนื้อว่าจะคั่นสมนะครับ มันนี้ก็สิ มันเอาไว้ได้ครับ <laughs> มุนปุย บ่เคยคั่วปลาตองจักเทียครับผมมุนปุยเลยมื้อนี้ ต้มหัวปลาใส่หมดแดงนะครับ อันนี้ไข่ผักนะครับไข่ผัก โอ้แต่อันนี้ไข่ปลานะครับ
ไอ้เหมียว
นี่นะครับไข่ปลากายนะครับ ว้าว